เดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นด้วยการไปดูเรื่องราวที่สน.ทองหล่อนะฮะ
ยังเดือดอยู่เลยนะพี่อุ๋ยตอนนี้อ่ะ
มันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของลัทธิเชื่อมจิตก็อย่างที่ทราบนะฮะ
ค่ะ
พี่หนุ่มกรรชัย พิธีกรข่าวชื่อดังนะครับพี่หนุ่มกรรชัยเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ฟ้องพ่อแม่และก็เด็กชายวัย8
อืม แล้วก็ตัวเด็ก
ขวบ
ค่ะ
กับทนายความด้วย
ใช่ค่ะ
นะที่เกี่ยวข้องกับลัทธิเชื่อมจิตพี่หนุ่มเนี่ยฟ้องเรื่องของคดีหมิ่นประมาท
อา
เนื่องจากมีการไปไลฟ์สดแล้วก็กล่าวหาพาดพิงพี่หนุ่มหลายสิ่งหลายอย่าง
พาดพิง
พนักงานสอบสวนเนี่ยที่ออกหมายเรียกนะ4 คนเนี้ยนะฮะความจริงออกหมายเรียกเนี่ยให้มาพบพนักงานสอบสวนครั้งที่1เนี่ย เรียกไปแล้วแต่ไม่ได้มา
ค่ะ อืม
และออกหมายเรียกครั้งที่2คือ5 มิถุนายน วันนี้3 มิถุนายนใช่ไหมน้องมิ้น
ค่ะ
มากันตั้งแต่เช้า
ซึ่งไม่ได้นัดใช่ไหมคะ
ไม่ได้นัดเอาเพราะพนักงานสอบสวนเขานัด5 มิถุนายนนะฮะก็ถือว่ามาก่อนเวลานัดโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วยนะครับทีนี้พอพี่หนุ่มกรรชัยรู้ข่าวคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งรู้ข่าว
อืม มากันใหญ่เลย
เขาก็ ไปกันเลยฮะเพราะว่าคือพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะไปตั้งแต่เสร็จรายการที่จัดรายการเมื่อช่วงเที่ยงอ่ะ
ค่ะ
นี่ตอนบ่ายๆก็ไปเลย
โอ้นี่คือแค่กระจกกั้นเลยนะ
นี่เห็นไหมสน.ทองหล่อนะฮะ คือพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาปั่นป่วนอะไรนะแต่ว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นผู้ฟ้องก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายก็อยากมาติดตามความคืบหน้านะฮะ คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนี่ก็ อยู่ใน
คุณต้นอ้อก็ฟ้องเหมือนกันนี่ใช่
กลุ่มอเวนเจอร์ แล้วก็ถูกเขาฝั่งนั้นเขาฟ้องไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
และทางตุนต้นอ้อทนายอนันต์ชัยใช่ไหม
อืม
คุณแพรรี่ไพวันคุณอี้แทนคุณอะไรก็เคยไปยื่นเรื่องที่ปอท.ให้ตรวจสอบเอาไว้
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้คือทนายของพี่หนุ่มกรรชัยนะฮะพี่ตุ๋ยนะฮะทนายความของพี่หนุ่มกรรชัย
ค่ะ
ทีเนี้ยมันมีช่วงอยู่จังหวะหนึ่งอะน้องมิ้น
ค่ะ
คือทาง ผู้ที่เขาถูกกล่าวหาเวลาเขามาพบพนักงานสอบสวนก็ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือเซ็นชื่ออะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่
พื้นที่ตรงนี้คือบริเวณชั้นหนึ่งแต่เวลาที่มีคดีอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ามีมาบันทึกประจำวันต้องพิมพ์ลายนิ้วมือต้องทำเอกสารเนี่ยพื้นที่สน.ทองหล่อเนี่ยเขาต้องไปทำชั้น 2และจะขึ้นจากชั้นหนึ่งของสน.ทองหล่อขึ้นไปชั้น2
ค่ะ อืม ก็ต้องเดินออกมาจากห้องเพื่อขึ้นบันได
มันขึ้นจากข้างในเลยไม่ได้
ใช่ค่ะ
เวลาเดินออกมาจากชั้นหนึ่งเพื่อจะไปขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นสอง
นี่แหละคือจังหวะเวลาของสื่อ
มันก็ต้องมาเจอใช่ไหม
ใช่
ทั้งสื่อทั้งพี่หนุ่มกรรชัย
เนี่ยค่ะเนี่ยทางขึ้น
นี่จะต้องขึ้นบันไดนี้
ใช่
พี่หนุ่มก็บอกเอาผมเป็นผู้เสียหายผมแจ้งความไว้ทำไมผมเข้าไปข้างในไม่ได้
เออ
จะขอไปเข้าห้องน้ำยังแทบไม่ได้เลยขอตั้งนานกว่าเจ้าหน้าที่จะยอมและถ้าเกิดเดินออกมาข้างนอกเนี่ยโอ้โหคุณต้นอ้อก็มารออยู่ใครก็มารออยู่ ก็เลยถูกถามถึงเรื่องความสองมาตรฐานหรือเปล่า
อืม
เอาลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ
คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในสน.ทองหล่อพิมพ์ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ คือผมไม่ว่างจะขึ้นไปข้างบนผมจะนั่งอยู่ตรงห้องน้ำคุณมาพิมพ์ตำรวจต้อง
นี่ในสถานีตำรวจนะคุณ คุณจะคุกคามผมขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นผู้พิเศษอะไรขนาดนั้น จะมาขอพิมพ์ลายนิ้วมือข้างในนี้ได้ยังไง ขึ้นไปพิมพ์ข้างบนไม่งั้นประชาชนอื่นเขาก็ขอเหมือนกันสิใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มโนเป็นลูกเทพยังมาขอที่พิเศษเหนือคนอื่นอีกเหรอ ประชาชนเขามารอทั้งวันเนี่ย
ว่าไงธรรมราช ออกมาคุยกันหน่อยดิ เก่งในโซเชียลอย่างเดียวมึงอะ ถ่ายเลยถ่ายเลย
พิมพ์อยู่หรือเปล่า พิมพ์อยู่ใช่ไหมครับอ๋อสรุปพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่ในห้องนะอ่ะ
ตกลงพิมพ์ในมือในห้องนะครับ
นี่เห็นไหม้
โอ คือเอาจริงๆไหมไม่เคยเห็นคุณต้นอ้อมุมนี้เลย
จะมาขอพิมพ์ลายนิ้วมือข้างในนี้ได้ยังไง
คุณต้นอ้อความจริงวันนี้พาเคสไปเพื่อออกรายการกับพี่หนุ่มกรรชัยนะ
ขึ้นไปพิมพ์ข้างบน ไม่งั้นประชาชนอื่นเขาก็ขอเหมือนกันสิ
อืม
ก็ปล่อยเคสอยู่กับทนายแก้วอยู่กับพี่หนุ่มกรรชัยเลยรีบมาสน.ทองหล่อ
อ่า ก็มาพร้อมกันเลยสิ
พี่หนุ่มจัดรายการเสร็จตามมาที่หลัง
มโนเป็นลูกเทพยังมาขอที่พิเศษเหนือคนอื่นอีกเหรอ
อ๋ อ
เพราะอยากจะมาเจอนี่อันนี้ขวา
ประชาชนเขามารอทั้งวันเนี่ย
ว่าไงธรรมราช
มือคือทนายธรรมราชที่พี่หนุ่มเรียกหา
ออกมาคุยกันหน่อยดิ
ค่ะก็ทนายธรรมราชที่
เก่งในโซเชียลอย่างเดียวมึงอะ
เป็นทนายของพ่อแม่แล้วก็เด็ก8 ขวบ
ก็มีการพาดพิงพี่หนุ่มอยู่เนืองๆนะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
แต่ทนายธรรมราชก็ถูกพี่หนุ่มฟ้องหมิ่นประมาทด้วยนะโดนกัน4
ฟ้องด้วยเหมือนกัน
คนนะ นี่เห็นไหมบรรยากาศตรงนี้นะฮะนี่ทนายตุ๋ยนะฮะพี่ตุ๋ยนะครับทนายความของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะ
ค่ะคุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง
หนึ่งในกลุ่มอเวนเจอร์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าตำรวจเอาเขาให้แหละถ้าตำรวจให้พิมพ์ลายนิ้วมือข้างในเนี้ยก็เป็นตัวแทนประชาชนที่ไม่ยอมเหมือนกัน
คือ จนผ่านไป 3 ชั่วโมงได้ฮะที่เขารอตรงนี้ทำไมไม่ออกมาสักทีทำไมไม่ออกจากชั้นหนึ่งเพื่อจะขึ้นไปชั้นสองทั้งสักที
โอเคค่ะ อย่ามาใช้ความมโนเป็นเทพนะ
อืม
แล้วมันสองมาตรฐานหรือเปล่าถึงได้อภิสิทธิ์ในการแบบเอาเอกสารมาให้พิมพ์ลายนิ้วมือที่ชั้นหนึ่ง
หรือว่าคนอื่นเขาไม่เคยขอ เหรอหรือเปล่า
นี่เลยไม่ยอมออกมาสักทีเอาเป็นว่า มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ให้ประทับลายนิ้วมืออะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในห้องจริงๆใช่ไหมคะ
ด้านในห้องกระจกชั้นหนึ่งนั่นแหละ
อ่า
ในส่วนของผู้ใหญ่นะแต่ว่าเด็ก8
ค่ะ
ขวบเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยทางกฎหมายทางคดีอาญาเนี่ยไม่ต้องรับโทษอยู่
ไล่ผมไปชั้น 3 เพื่อให้คนพวกนี้เลิก
ไม่ต้อง
แล้ว
ค่ะ
แต่ต้องไปเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนตามพรบเด็ก
อืม
ซึ่งก็ต้องไปทางพ่อกับแม่เด็กหรือว่าผู้ปกครองผู้ดูแลอะไรก็ว่ากันไป
มีเกียรติพอครับ
ขวามือนี่ดูล่าสุดในขณะนี้หน่อยนะฮะ
เอานั่นคุณอี้แทนคุณปะคะ
คุณอี้แทนคุณก็เป็น
ใช่ไหม
หนึ่งในอเวนเจอร์
ใช่ นี่จริงๆตอนเย็นคุณกันจอมพลังก็ไปนะคะ คุณกันจอมพลังก็ไปเหมือนกัน นี่ภาพสดนะตอนนี้เลยคือเหมือนตอนนี้เขากำลังออกันอยู่ตรงด้านหน้าสอนอนะนักข่าวก็อยู่รอกันอยู่หมดเลย นี่คุณอี้แทนคุณมาแล้วช่วงเย็นเนี่ยคุณกันจอมพลังก็มาไม่รู้กลับหรือยังด้วยนะ
อ้าว เดี๋ยวดูตรงนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะ